สวัสดีครับสวนองุ่นสวย หน้าร้าน OK ฝั่งตรงข้ามบิ๊กซีจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ครับสวนองุ่นสวยหน้าร้าน OK ฝั่งตรงข้ามบิ๊กซีจังหวัดศรีสะเกษครับ วันนี้เราจะมาดูต้นองุ่นที่เราได้ ตอนกิ่งมาแล้วก็ติดตาป่านะครับ เป็นติดตาสายพันธุ์ดีเป็นกิ่งป่านะครับ แล้วก็เราได้ลงถุงดำไว้แล้วประมาณเมื่อวันที่23นะครับ วันนี้ก็ผ่านมาประมาณ5วัน6วันแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าไปถึงไหนแล้วนะครับ ครับนี่เป็นกิ่งป่าที่เราได้ติดตาพันธุ์ไว้นะครับนี่ครับ ติดตาพันธุ์ไว้นะครับ ระหว่างที่เราลงถุงดำนี้นะครับ เราต้องคอยมาดูว่าตอป่าของเราเนี่ยครับมันจะแตกตาวันไหนนะครับแต่ระหว่างนั้นตอป่าที่มันมีแตกตาขึ้นมาเนี่ยครับ นี่ครับเราต้องเอาออกนะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับ ต้องเอาออกครับตัวนี้ มาไล่ดูนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นตาพันธุ์ ที่เราติดเอาไว้นะครับติดตาพันธุ์เอาไว้นะครับส่วนตาป่านี่อันนี้พันธุ์เป็นพันธุ์ไว้มะละกาฮะ ส่วนเป็นตาป่าที่มันแตกออกมานี่เราต้องเอาออกนะครับ เขาจะได้ไม่ไปแย่งอาหารไอตาพันธุ์ของเรานะครับ นะครับต้องคอยเด็ดออกนะครับ เด็ดได้ทุกวันก็ดีนะครับมันดูได้ทุกวันก็ดี นะครับ ถ้าเราไม่มาเด็ดนะครับ เขาก็จะแตกยอดออกมาอย่างนี้ครับ นะครับจะเด็ดยอดออกมาอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับเราต้องเอาออกนะครับ นี่ครับ ปุ่มอย่างนี้ต้องเอาออกครับ นะครับออกเลยครับเพื่อให้ตาพันธุ์ของเราแตกนะครับ อันนี้พันธุ์ ระหว่างที่เราติดตาป่าไปแล้วนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ15วันนะครับ15วันถึง25วันก็จะเริ่มแตก ตาที่ติดก็จะแตกตาออกมาใหม่นะครับตาตรงนี้เขาจะแตกยอดออกมาครับอันถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ นี่ครับระหว่างนี้เราต้องเอานี้ออกนะครับ วางในที่แดดลำไรนะครับ ในที่แดดลำไรแล้วก็อย่าโดนแดดจัดมากครับช่วงนี้ ให้เขาตาพันธุ์ดีก่อนนะครับ ครับอันนี้เป็น องุ่นที่เราลงถุงดำไว้นะครับก็มีหลายสายพันธุ์นะครับ อันนี้พันธุ์ เป็นพันธุ์บิวตี้ครับบิวตี้ซิเลตเป็นองุ่นลายมาเลยครับตัวนี้บิวตี้ ส่วนตัวนี้ก็จะ เป็นแบ็กโอปอครับ นี่ครับแบ็กโอปอนะครับ ส่วนอันนี้ไว้มะละกาครับเป็นองุ่นเขียวครับ เป็นองุ่นเขียวลายมาไอ องุ่นเขียวนี่มีเมล็ดนะครับไว้มะละกานี่ ส่วนแบ็กโอปอนี่จะไร้เมล็ดครับ แบ็กโอปอกับบิวตี้ซีเลต ส่วนตัวนี้เป็น ลูสเพอร์เลสครับ เป็นพันธุ์ลูสเพอร์เลสตัวนี้ ลูสเพอร์เลสเป็นองุ่นไข่ปลาไร้เมล็ดครับหวานกรอบครับลูกเล็กๆครับลูกประมาณนี้ฮะ นี่ครับหลายสายพันธุ์นะครับ หลังจากกิ่งพันธุ์เนี่ยเรา หลังจากเราที่เราลงถุงดำแล้วเนี่ยฮะ ก็พอหลังจากเขาแตกตานะครับแตกตาพันธุ์ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย นี่ครับ ตาพันธุ์ที่เราติดไว้นะครับก็แตกขึ้นมานะครับ ก็ประมาณ 15-25 วัน เราก็สามารถเอาไปลงดินได้นะครับ เนี่ยอันนี้เราต้องเด็ดออกครับอันนี้ตาป่าครับ หลังจากเราลงดินแล้วเนี่ยเราก็จะเลี้ยงไปอยู่ประมาณ 7-8 เดือนนะครับ8 เดือนก็เริ่มให้ ผลผลิตได้นะครับเดี๋ยวไปดูกัน ครับอันนี้เป็นกิ่งป่าชุดเดียวก่อนหน้านี้นะครับผมเอามาลงดินลงกระถางแล้วนะครับตัวนี้นะครับตาป่าเขา เป็นกิ่งป่านะครับ ส่วนตาพันธุ์ตัวนี้ครับ ตัวนี้ขึ้นมานี่แล้วครับตัวนี้เป็นพันธุ์ ไซมัสคัสครับ เป็นพันธุ์ไซมัสคัสเป็นองุ่นญี่ปุ่น สีเขียวลูกใหญ่ครับ ก็ องุ่นไซมัสคัสนี่จะเป็นที่นิยมมากในญี่ปุ่นนะครับเป็นองุ่นสีเขียวลูกใหญ่แต่มีเมล็ด แต่ทุกวันนี้เขาสามารถที่จะเอา น้ำยาจุ่มยอดนะจุ่มช่อนะฮะ ก็ทำให้เป็นองุ่นไร้เมล็ดได้ครับ ส่วนนี้ตัวนี้เป็นกิ่งชำฮะเราทดลองเอากิ่งชำของต้นที่เราปลูกไว้ข้างบนนี้นะครับ เอาลงกระถางครับ เนี่ยเราตัดกิ่งลงมาแล้วก็ลองชำดูนะครับก็ออกดีนะครับยอดงาม นี่ครับอันนี้เป็นพันธุ์แบ็กโอปอครับเป็นองุ่นดำ มีเมล็ดนะครับแบ็กโอปอ ตัวนี้ก็ต้นแม่เขาก็ให้ผลผลิตแล้วนะครับ นี่ครับยอดกำลังแตกสวยครับตัวนี้ ครับส่วนตัวนี้ก็เป็นพันธุ์ไซมัสคัสเหมือนกันนะครับ ไซมัสคัสตัวนี้ก็เป็นองุ่นสายพันธุ์ญี่ปุ่นเหมือนกันครับตัวนี้ เรามาทดลองปลูกครับเดี๋ยวก็จะให้เขาขึ้นมานี่ครับยอดกำลังสวยครับตอนนี้ นี่ยอดขึ้นมานี่แล้วครับ โตเร็วมากครับนี่ วันที่24เท่านี้เองครับวันที่24นะฮะที่25 26ตอนนี้27ยาวมันเยอะมากแล้ว27ขึ้นมานี่แล้วครับ ขึ้นประมาณวันละ2 เซนนะครับ ส่วนอันนี้เป็นตอ องุ่นครับตอที่เขาขุด ออกจากสวนแล้วผมก็เลยลองมาซื้อมาปลูกดูครับเป็นสายพันธุ์ไว้มะละกาครับ ก็ปลูกมานานแล้วอันนี้ก็เริ่มมีลูกครับนี่ ครับ ให้ลูกเหมือนกันครับ ครับ ส่วนต้นนี้ก็ปลูกมาได้ปีกว่าแล้วครับ ปลูกลงกระถางนะครับนี่ลงกระถาง ก็ให้เขาเลื้อยตามโครงเหล็กที่เราทำเอาไว้นะครับ ตอนนี้ลองตัดแต่งกิ่งดูนะครับ ก็ นี่ครับ ก็ได้ผลผลิตอยู่ครับนี่ได้ลูกได้พวง นะครับ พวงกำลังลูกกำลังสวยครับตอนนี้ นี่ครับ อันนี้ก็โดนฝนนะ องุ่นนี่ห้ามโดนฝนนะครับ ถ้าโดนฝนแล้วลูกจะแตกครับ นี่ครับ นี่ครับ ครับแล้วหลังจากเราเริ่มปลูกนะครับ ก็ อยู่ประมาณ8 เดือน ก็จะเริ่มตัดกิ่งให้ได้ผลผลิตแล้วนะครับ อันนี้ก็แต่ต้นนี้ปลูกมานานแล้วปีกว่าแล้วครับ นะครับ เริ่มให้ผลผลิตเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งครับ ครับต้นนี้ก็ปลูกมาหลายปีแล้วครับต้นนี้ ปลูกมาตั้งแต่ปี57ครับ นะครับ ต้นออกมา เดิมทีมีต้นเดียวนะครับแล้วก็แตกกิ่งใหม่ออกมาก็เลี้ยงขึ้นไปครับ นะครับ ออกไปหน้าบ้านตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ ครับส่วนต้นนี้นะครับเราก็ได้เลี้ยงให้ขึ้นค้างมาแล้วครับ ต้นนี้ครับ เลี้ยงให้ขึ้นค้างแล้วก็ เริ่มลองตัดมีดแรกดูนะครับ ก็ปรากฏว่าให้ผลผลิตเหมือนกันครับนี่ครับ นี่ครับ นะครับ ให้พวงหลายพวงอยู่นะครับนี่ครับ ให้ อันนี้ลองทดลองตัดดูนะครับ จริงๆแล้วเราต้องเลี้ยงให้ได้กิ่งพันธุ์เยอะกว่านี้นะครับ นี่ก็ลองทดลองตัดดูนะครับ ครับ ใครสนใจก็แวะเข้ามาชมดูได้นะครับ ที่สวนองุ่นสวยหน้าร้าน OK นะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามบิ๊กซีจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นะครับแสงเยอะไปหน่อยวันนี้ภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะครับสวนองุ่นสวยหน้าร้าน OK ฝั่งตรงข้ามบิ๊กซีจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ครับถ้าใครสนใจก็แวะเข้ามาดูมาชมได้นะครับ ครับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ